สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เกิดมาเพิ่งเคยเจอ วารัตส์เปิดใจหลังพ่ายบัวขาว ศึก World Fight ที่กัมพูชา ควันหลงศึก World Fight ทัวร์นาเมนต์ระหว่างดำ.com บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกขวัญใจชาวไทยที่ขึ้นชกกับดามิทรี วารัต นักชกชาวเบลารุส ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโช กัมพูชา เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปก่อนหน้านี้ว่าครบ 3 ยก กรรมการรวมคะแนนพร้อมชูมือให้นักชกชาวไทยวัย 40 ปีเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ และถือเป็นการหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในรอบ 3 ปี หลังจากที่ติดปัญหาในเรื่องของการระบาดโควิด-19 อย่างไรก็ตามล่าสุด ดามิทรี วารัต คู่ชกวัย 33 ปี ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงไฟต์นี้ว่า ไม่ค่อยพอใจกับสภาพพื้นเวทีกลางแจ้งที่ลื่นเนื่องจากฝนตกลงมา รวมถึงการพักชกระหว่างยกที่กินเวลายาวนานถึง 3 นาทีเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์คลิปและข้อความว่าไปดูความยุ่งเหยิงกัน ขอย้ำผมไม่ได้หมายถึงผลการตัดสิน แต่ขอพูดถึงสภาพอากาศและการพักระหว่างยกที่ยาวนานถึง 3 นาที ถ้าเกมการชกมียกที่ 4 ผมก็พร้อมที่สู้ต่อเหมือนกัน ขอบคุณเพื่อนๆ ครอบครัวและแฟนๆ ที่สนับสนุนผมมาตลอด นักชกแชมป์โลก IFMA เปิดใจ สำหรับการชกในไฟต์ดังกล่าว ใช้กติกากุนขแมร์คล้ายกติกามวยไทย ออกอาวุธได้หมด หมัด เท้า เข่า และศอก มีทั้งแบบชก 3 ยกและ 5 ยก โดยใน 1 ยกจะแข่งขันกัน 3 นาที พักยกละ 1-2 นาที แล้วแต่ทางฝ่ายจัดจะกำหนด แต่กับเกมการชกครั้งนี้ ช่วงพักเวลานานถึง 3-4 นาที น่าจะเป็นเรื่องของการโฆษณาระหว่างเบรกที่เข้ามาในรายการมากมายเหลือเกิน หลังจากที่บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยเดินทางไปชกถึงกัมพูชา และได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากแฟนๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก.com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ